สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับว่าแต่ละช่วงเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มถือว่าเป็นไพ่เคราะห์เป็นไพ่ไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะทำข้าวของแตกหักเสียหายต้องซื้อใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่หรือไม่ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเขาถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินการเหินต้องมีสตินะครับการขับรถขับราก็ต้องมีสติด้วยเช่นกันและที่สำคัญก็คือว่าไม่ควรประมาทไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไปเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนั่นเองนะครับกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีกรกฎไม่ควรกระทำนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้นั่นเองแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎไพ่ใบแรกก็ทำให้ท่านนั้นตกใจซะแล้วผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับดวงชะตาของคนเรามันจะเป็นแบบนี้แหละมีทั้งดีไม่ดีปะปนกันไปแต่ไพ่ที่เป็นด้านดีของท่านนั้นมีเยอะมากนะครับอย่างเช่นไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆมีไพ่8เหรียญไพ่การเงินที่ดีมากๆและมีไพ่10เหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่จริงๆนี่คือไพ่มหาเศรษฐีไม่แน่นะดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้มีโอกาสที่จะพลิกจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตอนนี้เราอยู่ในช่วงกลางปีแล้วนะครับหลายๆท่านอยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง อยากจะดูดวงส่วนตัวติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของครึ่งปีหลังนั้น จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวไปนู่นมานี่นะครับ คือชีพจรลงเท้าว่างั้นเถอะ แล้วก็ดวงการงานของท่านนั้น จะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยอย่างนี้เป็นต้น เช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่า สินค้าจะขายดี จะมีลูกค้าเข้ามารุมมาตุ้มเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลานั่งเลยทีเดียวนะครับ คือขายดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา จะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย งานด้านนี้จะดีมากๆ อย่างที่ผมพูดว่าตัวท่านเองนั้นจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย ตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยก็ว่าได้นั่นเองค่อนข้างยุ่งหน่อยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 4ไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่ง ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค เพราะว่าจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะพอสมควร งานจะหนักเหนื่อยพอสมควรนั่นเองนะครับ มันอยู่ที่ความอดทนและก็เข้มแข็ง ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นอดทนและเข้มแข็ง มันจะผ่านไปได้ ถึงเวลานั้นตัวท่านเองจะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจว่าโอ้กว่าที่เราจะผ่านมาได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั้น บางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่หารายได้หลักเลี้ยงดูครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ แต่ท่านใดนะครับที่มีใจรักในสัตว์เลี้ยง ตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งก็หมายความว่า จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เช่นสุนัขหรือว่าแมวอย่างนี้เป็นต้นในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 3 ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี่นะครับมันตีความหมายได้ว่า ดวงชะตาของท่านเนี่ยบางทีบางท่านจะได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน บางทีว่าง ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็คือ เปลี่ยนงานถูกออกจากงาน หรือว่ามีช่วงว่างอยู่ช่วงหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ถ้ามีช่วงว่างก็พยายามไปเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้มันจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่นทำงานอยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลาย หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของการให้บริการ พวกโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ คนที่อยู่ในแวดวงบันเทิง หรือว่าจะเป็นแวดวงโฆษณา คนที่ทำงานอะไรก็ตามแต่ที่มันต้องใช้ความคิดไอเดียในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีแล้วก็ถูกโฉลกมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่6ดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงปัญหาและอุปสรรค เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคที่อ่อนที่สุด น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็คือว่า ให้ระวังว่าจะว่างงานตกงานอยู่สักพักหนึ่งนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ยังแหล่งน้ำเช่นไปทะเลหรือไม่ก็คือว่าไปเที่ยวแม่น้ำไปนั่งเรือสำราญทานอาหารบุฟเฟ่อย่างนี้เป็นต้นชมวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้นะฮะถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ ถ้ามีไพ่ใบนี้คนที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีเช่นคนที่ขายน้ำดื่มขายน้ำแข็งหรือไม่ก็คือคนที่เปิดร้านซักเสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือไม่ก็คือเปิดคาแคร์ล้างรถอย่างนี้นะฮะก็จะดีคนที่ขายพวกเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นพวกร้านเหล้าอย่างนี้หรือแม้กระทั่งพวกน้ำหวงน้ำหวานกาแฟดีนะครับคนที่เลี้ยงปลาสวยงามหรือว่าเลี้ยงปลาขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นพวกปลาเนื้ออย่างเช่นพวกปลานงปลานิลอะไรประมาณนี้นะครับปลายี่สกปลาอะไรต่างๆพวกนี้ที่มันขายเนื้อได้อันนี้จะดีคนที่เป็นชาวประมงคนที่หาปลานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวประมงที่อยู่ตามทะเลจับสัตว์น้ำที่อยู่ตามหนองน้ำรวมไปถึงพวกแม่น้ำต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีนั่นเองนะครับรวมไปถึงคนที่ขายเกี่ยวกับทางด้านของอุปกรณ์ก่อสร้างที่เป็นพวกประปาท่อน้ำก๊อกน้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายก็จะถูกโฉลกมากๆนั่นเองในช่วงของครึ่งปีหลังครับ ตัวท่านมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5ไพ่ The Sun นั้นคือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นแรกๆอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลมีปัญหาทำให้นอนไม่หลับนะครับแต่สักพักหนึ่งนะฮะมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขจิตใจของท่านนั้นก็จะโล่งโปร่งสบายจริงๆนั่นเองนะครับท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงของครึ่งปีแรกพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านจะดีขึ้นหรือว่าจะมีคนแนะนำให้ไปหาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในโรคที่ท่านเป็นอยู่เมื่อเข้ารับการรักษาทานหยูกทานยาแล้วมันดีขึ้นร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ The Sun นั้นจะมีโชคมีลาภด้านการงานเช่นท่านใดที่ตกงานว่างงานก็จะได้เปลี่ยนงานหรือว่าได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมตกงานไม่นานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าท่านที่มีงานที่มั่นคงอยู่แล้วมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นและตัวท่านเองนั้นจะได้รับคำชื่นชมได้รับการยอมรับเนื่องจากสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีหรือไม่ก็คือว่าทำโปรเจกต์ใดๆแล้วประสบความสำเร็จมากๆจนเป็นที่ยอมรับพูดง่ายๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแผนกของท่านในองค์กรของท่านขาดท่านไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่ได้ไพ่ The Sun เนี่ยตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นชาวราศีกรกฎปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ มันจะมีกระแสในด้านผลงานของท่านคลิปของท่านคลิปใดคลิปหนึ่ง กลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะโด่งดังในชั่วข้ามคืนนั่นเองทำเพลงออกมาแล้วถูกตลาดโด่งดังมากๆหรือว่าละครของท่านภาพยนตร์ของท่านที่ท่านแสดงนั้นกลับกลายเป็นว่าเป็นกระแสขึ้นมาในลักษณะแบบนี้คราวนี้แหละพวกอีเวนต์ต่างๆพวกงานแสดงต่างๆรวมไปถึงพวกคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตหรือว่าการรีวิวสินค้าการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้านั้นคิวจะแน่นเอียดเลยทีเดียวดีมากๆนะครับไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะมีโชค มีลาภได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนใหญ่มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของ2เดือนสุดท้ายของปีบอกได้เลยว่าจะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎครับ แต่มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่6นั่นเองนี่คือไพ่3ดาบไพ่3ดาบนั้นให้ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามหรือมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับบางทีมีอะไรสักอย่างหนึ่งมากระทบกระเทือนจิตใจของท่านมากระทบหูของท่านแล้วปี๊ดแตกในลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่จะมีการโต้เถียงกันมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นนั่นเองนะครับให้ระมัดระวังกันด้วยนะฮะต้องใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ดีนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องใจเย็นๆศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองไม่เช่นนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎได้ตั้งความหวังเอาไว้มันอาจจะไม่เป็นดั่งหวังก็ต้องทำใจหรือไม่ก็คือว่าต้องมีแผน2แผน3รองรับนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับแต่ว่าตัวท่านเองมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกรกฎได้หาโอกาสนะครับไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับควรที่จะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะทำบุญตามความเชื่ออื่นๆก็ได้เช่นบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากสัตว์ต่างๆนะครับที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็คือซื้อโลงศพบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์จะทำบุญอะไรก็ได้นะครับแต่เมื่อทำบุญเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ไม่แน่นะครับเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับแล้วเขาพอใจเขาอาจจะให้โชคให้ลาภใหญ่กับท่านก็ได้นะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่8เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปถ้ามีไพ่ใบนี้การค้าการขายการลงทุนต่างๆของท่านนั้นจะได้ผลกำไร แม้ว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจโดยรวมไม่ดี แต่สำหรับคนที่มือขึ้นอย่างผู้ที่เกิดราศีกรกฎดวงกำลังขึ้นแบบนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะครับคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญติดดอยมานานในช่วงของครึ่งปีแรกพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับมีเงินเข้าแน่นอนนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่10เหรียญนี้คือไพ่โชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีคนที่รับฝากขายบ้านมือสองคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาจะได้ผลกำไรได้ส่วนต่างได้ค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ตัวท่านเองนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้ในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้อย่างแน่นอนเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง2เดือนสุดท้ายของปีนะครับเงินก้อนนี้ใหญ่มากๆนะฮะตัวท่านเองนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ระดับไพ่10เหรียญก็คือว่าจะได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่มากๆ6จนถึง12ล้านเลยทีเดียวนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่4เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่8เมื่อมีเงินมีทรัพย์เงินเข้าแล้วต้องเก็บรักษาให้ดีถ้าจะไปลงทุนในช่วงนี้นะครับต้องดูเกี่ยวกับทางด้านของรายละเอียดต่างๆประกอบด้วยนะครับอย่าตัดสินใจโดยรีบร้อนอย่าไปตามกระแสให้มากนักนะฮะต้องหาข้อมูลเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามีเงินมีทรัพย์ระวังว่าคนจะมาหยิบยืมอาจจะเป็นเพื่อนพ้องญาติพี่น้องคนใกล้ตัวระวังไว้ด้วยนะครับว่ายืมแล้วจะได้คืนยากถ้ามีไพ่ใบนี้ต้องพิจารณาให้ดีนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเอง มีไพ่ The Fool The Fool ก็หมายความว่ามีเสน่ห์ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คนที่เจ้าชู้อยู่แล้วนี่มีโอกาสที่จะคบลับๆนะครับคบซ้อนในลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังว่าคนรักคู่รักจะจับได้นะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มเป็นไพ่เคราะห์อยู่ให้ระวังว่าถูกจับได้แล้วมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงมีโอกาสที่จะแยกทางในลักษณะแบบนี้หรือไม่ก็คือไพ่สามดาบคืออกหักผิดหวังแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์แต่ก็อยากจะคบเล่นๆแต่ว่าก็มีคนรักคู่รักอยู่แล้วคนที่เรารักมั่นแต่มีคนเข้ามาแหมอยากจะคุยเล่นๆอยากจะคบเล่นๆเป็นกิ๊กเป็นกั๊กให้ระวังด้วยนะครับว่าถูกจับได้แล้วคนที่เรารักเขาอาจจะทิ้งเราไปเลยนะครับอกหักผิดหวังเจ็บปวดเลยนะฮะในลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าเป็นด้านของความรักด้านดีคือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของความรัก คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้สำหรับคนที่เป็นโสด 1 จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี 2 จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องแต่เป็นคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจการงานนั้นๆในตำแหน่งงานนั้นๆแล้วก็ 3 จะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างนะครับว่าดวงของท่านในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้นแต่ละช่วงเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานฉะนั้นนะครับขอให้ตัวท่านเองบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีถ้าได้เงินมาสักก้อนหนึ่งก็อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับอะไรที่ไม่ควรจ่ายก็อย่าเพิ่งจ่ายนะฮะอะไรที่ยังไม่ควรซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อในช่วงนี้นะครับเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเอง ดวงชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ในช่วงของเดือนกันยาตุลานั่นเองเพราะว่ามีไพ่ Queen of Wands ถ้าว่าตัวท่านเองนั้นจะไปหางานใหม่ไปสมัครงานใหม่ การนำเสนอต่างๆของท่านนั้นจะเป็นที่ถูกตาต้องใจของฝ่ายบุคคลหรือว่าของหน่วยงานที่ท่านจะไปสอบนั้นจะได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการค้าการขายมันจะเริ่มดีขึ้นคึกคักขึ้นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่เป็นนักลงทุนทั้งหลายจะได้ผลกำไรบอกได้เลยนะครับว่าตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนั้นเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าไม่ได้พักนั่นเองนะครับลูกค้าเยอะแหมแต่มันก็เหนื่อยแล้วมันดีใจเนาะการค้าการขายมันดีเงินเข้ารัวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงปลายปีเดือนพฤศจิกาธันวาคมก็คือไพ่ใบสุดท้ายนี่คือไพ่8เหรียญสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นลงทุนเอาไว้มันจะมาออกดอกออกผลได้ผลกำไรก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์ก็จะได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาคมท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางมันก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาคม2เดือนนี้ท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่สำหรับบางท่านมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยมากๆปลายปีนี้รับเละรับเงินก้อนใหญ่แน่นอนผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ